ตี
ไม่มีไฟ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เย้
เป่าอีก เป่าเป่าอีกแล้ว
อ่ะเป่าแรง
ไม่ต้อง ขอพรด้วยนะคะ
ๆเป่าให้มันโดนไฟสิลูก
ลงมาอีกลงมาอีก
เห็นไหม
ขยับขยับลงมา เออ
พี่บอก
อ่ะพี่สมัยช่วยได้ไหมโอ้ยฉันหรือพี่สมัยช่วยเป่า
ไปหาแม่ด้วยไปอยู่กับแม่ด้วย อ่ะแม่ให้พร
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นเด็กดี เชื่อฟังพ่อแม่ มีแต่คนเมตตานะคะ มีความสุขความเจริญนะคะลูก คิดสิ่งใดสมปรารถนาเป็นเด็กดีนะคะ ตั้งใจเรียน
หนูแอบกิน
โอเค พ่อไหม
พ่อหนูแอบกิน
อ่า
ป้าหนูแอบกิน
อ่ะ
อ่า
พ่อ
พ่อหนูแอบกิน
อ่ะไม่เป็นไร
ก็วันเกิดปีนี้ก็ขอให้หนูมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมใจปรารถนา แข็งแรงแข็งแรงเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะขึ้นป.1แล้วนะพูดดิป.1
ป.1
เย้
แต่ว่า6 ขวบ
อ่ะพี่สมัยพี่สมัยให้พรน้องหน่อย
ขอให้
มากอดน้องด้วยเร็วเข้ามา
อ่ะขอให้ไว้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็
อัดเสียงอยู่นะอัดเสียงอยู่นะ
แล้วก็
พูดดีๆนะ
ให้เรียนหนังสือเก่งๆเป็นเด็กดีต่อครอบครัว โอเคแค่นี้แหละไปละ
โอเค
โอเคเมลี่ยิ้มหวานยิ้มหวานกันเมลี่คะขอบคุณกล้องหน่อยเร็ว ขอบคุณ เก่งมาก